ไอ้เฮียแม่งกูมากับเพื่อนฝูงพวกมึงไม่ต้องแอคเย็ดไม่หรือกู
โอ้แม่สาวน้อย
เฮ้ยบัส นายเห็นนั่นหรือเปล่า ดูเด็กคนนั้นสิ เด็กคนนั้นที่กำลังเดินมาน่ะ
ไอ้น้อง พี่ไม่ใช่โซดา อย่าคิดมาเปิด เดี๋ยวมันจะฟู่
เด็กดื้อเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โดนอะไรนะ โดนส้นตีนนี่โดนส้นตีนกูนี่
กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ผมให้เกียรติเฮีย มัดมือแทง
คิดว่ามึงเจ๋งนักใช่ไหม
ไม่ ผมไม่เจ๋ง
คิดว่ามึงเป็นใคร
ผมไม่เจ๋ง
มึงเก่งนักใช่ไหม
ผมไม่เจ๋ง
พี่ครับพี่ครับ ฟังเพลงอะไรครับผม
เอ้าแล้วจะเสือกทำไมอ่ะ มึงเสือกทำไม ฟังอะไรก็เรื่องของกูไงโทรศัพท์
อายมีบออายมีบอ มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
เอ้าเฮ้ย เอ้ยใช่ใช่เป็นไปตามแผนครับ
ปึ้งหัวตึง